สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ จากนวนิยายไซไฟเรื่อง Ubiquité นะคะ จากบทสรุปที่เราได้มาเนี่ยเอ่อแก่นเรื่องมันเกี่ยวกับพลังที่เรียกว่า Omnipresence
ครับผม ก็คือความสามารถที่จะปรากฏตัวได้ทุกที่ทุกเวลาเอ่อพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะ ฟังดูแบบโหสุดยอดเลยนะคะ แต่พอมาดูผลกระทบจริง ๆ แล้วเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วแบบ ไปไหนก็ได้ อดีต ปัจจุบัน อนาคต ได้หมดเลยพร้อมกันด้วย
อืม มันคงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลยนะครับ
ในเรื่องตัวเอกชื่อมิเชล เป็นคนธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แล้วจู่ๆก็ได้พลังนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ครับ กลายเป็นเหมือนเอ่อพระเจ้าในชั่วข้ามคืนเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนช่วงแรกๆ ก็ต้องมีแบบตื่นเต้นมากๆอยู่แล้ว อาจจะใช้พลังเพื่อความสนุกส่วนตัวบ้าง
อ่าฮะ อาจจะแบบแอบไปแก้ไขอดีตนิดๆหน่อยๆ หรือไปดูอนาคตอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ความรู้สึกแบบนั้นมันก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่
ครับ เพราะพลังระดับนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับภาระที่แบบหนักหน่วงมากๆเลย จุดที่น่าสนใจจริง ๆ จากบทสรุปก็คือแนวคิดเรื่องตัวตนของมิเชลเองที่มันค่อยๆแบบ
สลายไป
สลายไป หมายความว่ายังไงคะ
คือ เขาไม่ได้เป็นแค่มิเชลคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะเขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนพร้อมๆกัน มันเหมือนกับว่าเขากลายเป็นทุกคน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กลายเป็นทุกคน แต่
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็รู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่ได้เป็นใครเลยสักคน
โห ครับ มันเป็นวิกฤตอัตลักษณ์ที่รุนแรงมาก ๆ เลย เกิดจากการที่ต้องรับข้อมูลประสบการณ์ ความรู้สึก มันมหาศาลเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว
ฟังดูหนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ แล้วการรับรู้ทุกอย่างพร้อมกันแบบนี้ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยใช่ไหมคะ ในบทสรุปเหมือนจะชี้ว่ามันกระทบแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์พื้นฐานเลย
ถูกต้องครับ มันตั้งคำถามเลยว่า เออ แล้วความผูกพัน ความใกล้ชิดที่มันแบบพิเศษพิเศษน่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ในเมื่อเราไม่ได้เลือกที่จะอยู่กับใครณเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่เราสามารถอยู่กับทุกคนได้ตลอดเวลา
ความพิเศษมันอาจจะหายไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วยังไม่นับเรื่องการรับรู้ความรู้สึกความทุกข์ของทุกคนอีกนะ พร้อมๆกันหมดเลย
โอ้โห
มันก็เหมือนกับว่าต้องแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียวนะครับ เกินกว่าที่จิตใจคนเราจะรับได้จริง
แล้วมิติเรื่องเวลาก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่บอกว่าอดีต ปัจจุบันอนาคตมันหลอมรวมกันหมด
ๆ ครับผม พอเส้นแบ่งมันเลือนไปหมดเนี่ย การเรียนรู้จากอดีต หรือความหวังที่เราเคยมีต่ออนาคตเอ่อความหมายของมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ
แล้วคำถามใหญ่ที่นิยายเรื่องนี้ชวนให้คิดมาก ๆ เลยก็คือ
ครับ สภาวะแบบนี้เรายังเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า
หรือว่ากลายเป็นสิ่งอื่นไปแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่ความรู้สึกที่มันขัดแย้งกันเองมาก ๆ เลยนะ
ความโดดเดี่ยวเหรอคะ
ครับ ความโดดเดี่ยวอย่างที่สุด ทั้งๆที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับทุกคนได้ทางกายภาพ แบบสมบูรณ์แบบเลยนะ
แต่กลับไม่มีใครเข้าใจสภาวะที่แท้จริงของเขาได้เลย
ถูกต้องครับ มันเป็นความเหงาในรูปแบบที่แบบสุดขั้วมาก ๆ เลย
อืม มีประโยคสำคัญในบทสรุปที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ประโยคที่ว่า to be everywhere is to be nowhere if you do not know where your heart truly belongs.
การได้อยู่ในทุกที่คือการไม่ได้อยู่ในที่ใดเลย หากคุณไม่รู้ว่าหัวใจของคุณเป็นของที่ใดอย่างแท้จริง
ใช่ครับ ประโยคนี้มันสะท้อนแก่นเรื่องได้ดีมาก ๆ เลย คือการที่เรามีทางเลือกมีความสามารถไม่สิ้นสุดเนี่ย มันอาจจะไร้ความหมายไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราไม่มีแก่นกลางของตัวตน ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆสำหรับเรา
ถ้าไม่รู้ว่าบ้านของหัวใจเราอยู่ตรงไหน
ครับ การไปได้ทุกที่มันก็ไม่ต่างอะไรกับการหลงทางอยู่ในความว่างเปล่าที่มันใหญ่มากๆเลย
ประเด็นเรื่องการอยู่ที่ไหนสักแห่งอย่างแท้จริงเนี่ย มันทำให้คิดถึงยุคสมัยของเราเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ก็ในโลกดิจิทัลทุกวันนี้ไงคะที่เราเหมือนจะปรากฏตัวได้หลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กัน ผ่านหน้าจอ ผ่านโซเชียลมีเดีย
อ๋อ ครับครับ
แต่การมีอยู่แบบนั้นมันเทียบเท่ากับการที่เราอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ด้วยตัวตนทั้งหมดของเราหรือเปล่าคะ
อ่า เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ มันก็สะท้อนความท้าทายเรื่อง เอ่อ ข้อมูลท่วมท้น หรือ information overload ที่เราจะเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ การรับรู้อะไรมาก ๆ พร้อม ๆ กัน มันอาจจะทำให้เราเสียสมาธิสับสน
ครับ แล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ แค่แบบผิวเผินมากๆ
อืม
นวนิยายเรื่องนี้ผ่านประสบการณ์ของมิเชลเนี่ย อาจจะกำลังเตือนใจเราอยู่ก็ได้นะครับ ถึงความสำคัญของเลือก
การเลือก การคัดกรอง
ใช่ครับ และการค้นหาความหมายที่แท้จริงในการดำรงอยู่ของเราเอง ท่ามกลางสิ่งรบกวนมากมาย
ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือการกลับมาถามตัวเอง จริง ๆ จัง ๆ ว่า ท่ามกลางความเป็นไปได้ ความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย อะไรคือแก่นแท้ของเรากันแน่
ครับผม
สำรวจเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก เกี่ยวกับการดำรงอยู่ เวลาพื้นที่ แล้วก็ความหมายของความเป็นมนุษย์ในโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้แบบไม่รู้จบเลยค่ะ
ครับ และก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับ ซึ่งคำตอบก็อาจจะไม่ได้มีในบทสรุปนี้หรอก
ค่ะ
คือถ้าหากการอยู่ทุกหนแห่งพร้อมกัน มันนำไปสู่การไม่มีตัวตนณที่ใดเลยจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
แล้วการที่เราเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ณ สถานที่เดียวในเวลาเดียว ด้วยตัวตนทั้งหมดของเรา มันมอบอะไรกลับคืนมาให้กับเราบ้าง
อืม
การที่เรายอมสละศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดนั้น เพื่อการดำรงอยู่อย่างมีจุดโฟกัสเนี่ย มันมีความหมายที่แท้จริงอย่างไรกันแน่ครับ